วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาแบตอุปกรณ์อย่างแรกเลยครับหมวก safety นะครับผม เราจะมาตรวจเช็คครับขี้เกลือ
ซึ่งตัวแบตตัวนี้ไม่มีคราบเกลือนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่มีคราบเกลือกันนะครับตามมาครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรถฟอร์คลิฟต์วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาแบตโดยวิธี เจ็ด ข้อเพื่อให้แบตมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นมีค่าไฟที่เหมาะสมในการใช้งานนะครับผมข้อแรกกันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องมีอุปกรณ์ในการ safety ตัวเราเองนะครับอุปกรณ์อย่างแรกเลยครับหมวก safety นะครับผม สองครับแว่น safety นะครับ สามครับถุงมือครับและรองเท้า safety นะครับผม ต่อด้วยขั้นตอนที่สองนะครับในขั้นตอนที่สองเราจะมาเช็คตัวขั้วแบตเตอรี่ว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมในจุดของตัวสายกับข้อต่อมีการหลุดหรือคลายหรือไม่นะครับผมโดยการขยับดูดูด้วยสายตานะครับแล้วก็อันนี้ของขั้วบวกนะครับเราก็เปิดดูว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานด้วยกันไหมมาเริ่มการตรวจเช็คขั้นตอนที่สามกันนะครับตรวจเช็คตัวระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่นะครับผมขั้นแรกก็คือเปิดตัวฝาของแบตเตอรี่นะครับต่อมาเราจะมาดูระดับน้ำต้องอยู่สูงกว่าแผ่นธาตุนะครับโดยไม่เกินตัวแถบที่กำหนดไว้เพราะว่าแบตเตอรี่เวลาใช้งานอาจจะมีการเดือดหรือความร้อนในการใช้งานอาจจะทำให้น้ำกลั่นล้นออกมาได้นะครับถ้าเกิดเติมมากเกินไปในขั้นตอนที่สี่นะครับเราจะมาวัดตัวค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดหรือน้ำกลั่นในแบตเตอรี่นะครับผมค่าความถ่วงจำเพาะก็คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำกรดในแบตเตอรี่นะครับต้องอยู่ในระดับไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปเรามาเริ่มกันเลยอุปกรณ์ที่ใช้วัดของเราก็จะมีไฮโดรมิเตอร์นะครับแล้วก็เป็นกระป๋องนะครับเพื่อกันตัวน้ำกรดมันหยดลงพื้นนะครับผม
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะบีบบีบเอาน้ำกรดขึ้นมาครับผม ในจำนวนหนึ่งนะครับ
เมื่อเราได้มาแล้วเรามาดูว่าค่าอยู่ในระดับที่พร้อมใช้งานหรือไม่แบตเตอรี่ปกติค่าความถ่วงเฉพาะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสาม นะครับถ้าเกิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสดงว่าค่าไฟของแบตเตอรี่อ่อนแต่ถ้าค่าความถ่วงเฉพาะอยู่ที่ในขีดสีแดงหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้คือแบตเตอรี่เริ่มชำรุดโดยมีการเสื่อมสภาพของเซลล์หรือแผ่นธาตุของตัวแบตเตอรี่ขั้นตอนที่ห้านะครับผมเราจะมาตรวจเช็คครับขี้เกลือ คราบการรั่วไหลของแบตเตอรี่หรือน้ำกลั่นภายในแบตโดยเราจะมาเช็คในจุดนี้ก่อนนะครับเราจะมาเช็คที่ขั้วแบตเตอรี่รอบๆแบตเตอรี่ว่ามีการขึ้นของคราบเกลือหรือไม่นะครับถ้าเกิดมีการขึ้นอย่างขั้วแบตเตอรี่เนี้ยถ้าเกิดมีการขึ้นของคราบเกลือแสดงว่าขั้วแบตเตอรี่หลวมวิธีดูก็คือใช้สายตาดูปกติทั่วไปเลยครับ
ซึ่งตัวแบตตัวนี้ไม่มีคราบเกลือนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่มีคราบเกลือกันนะครับตามมาครับ เราจะมาดูตัวอย่างคราบเกลือนะครับผมกรณีมีการรั่วซึมของน้ำกรดหรือน้ำกลั่นนะครับก็จะขึ้นเป็นคราบเลยนะครับผมเป็นคราบเกลืออย่างนี้นะครับ นี่ครับซึ่งการทำความสะอาดเราจะไปดูต่อกันขั้นตอนที่หกเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันก่อนครับมาต่อกันที่หัวข้อที่หกนะครับการล้างตัวแบตเตอรี่คราบเกลือที่เราได้เห็นไปนะครับผมเราก็ต้องเอาสเปรย์สำหรับขจัดคราบเกลือนะครับฉีดแล้วก็เช็ดออกนะครับง่ายๆนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับหรือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมในกรณีที่มีน้ำกรดไหลออกมานอกตัวแบตนะครับผมเราต้องเราควรต้องทำการให้น้ำกรดมันเจือจางออกเพื่อป้องกันเวลาสัมผัสนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาปิดฝาตัวแบตเตอรี่กันก่อนนะครับผมเมื่อเราปิดฝาแล้วเราจะเห็นว่ามีคราบตัวน้ำกรดมันหยดอยู่ทีนี้เราต้องทำการเจือจางโดยเราใช้น้ำเปล่าหรือน้ำกลั่นทำการล้างได้เลยนะครับผม
ก็ทำการเทไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับเพื่อให้เกิดการเจือจางค่าความเป็นกรดของมันออกไปนะครับผมแล้วใช้ผ้านะครับผมเช็ดทำความสะอาดออกไปครับ เพื่อกันไม่ให้มันหยดไปในส่วนอื่นมากเกินไปนะครับผมก็ถือว่าสะอาดแล้วกันนะครับผมถือว่าแห้งแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ เจ็ด ขั้นตอนการดูแลรักษาแบตเตอรี่ เพื่อให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับผมแล้วก็อึดถึกทนไว้ดูกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ครับผมบ๊ายบาย